อบายมุขนี่คือมันจะมี สี่อย่างเนาะคือปากแห่งความชิบหาย มีอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังเป็นหัวข้อหัวข้อ ข้อหนึ่งความเป็นนักเลงผู้หญิงเนาะความมัวเมาความหลงไหลความรักใคร่ อ่าไม่มีขีดจำกัดแม้กระทั่งหญิงแพทย์สยา ผู้ค้าประเวณี คือไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจในการคบเห็นแบบไหนเอาหมดนั่นแหละเขาเรียกว่าความเป็นนักเลงหญิงเนาะ ส่วนความเป็นนักเลงสุรานะ ก็เป็นข้อสองข้อสองความเป็นนักเลงสุราความเป็นนักเลงสุราก็จะกินแต่เหล้ากินเหล้ากินเหล้ากินเหล้าอย่างเดียวเห็นเหล้าไม่ได้เหล้าเหล้าเหล้าคือสรณะเหล้าเหล้าเหล้าทำให้เมา เหล้าเหล้าเหล้าทำให้งอมแงมอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเนาะ อ่า ข้อสามความเป็นนักเลงการพนันเห็นการพนันไม่ได้ชอบเล่นการพนัน เขาเรียกว่า หลงไหลคลั่งไคล้เนาะถือเอาการพนันเป็นลัทธิอันนี้พวกนี้ก็จะ ชิบหายเนาะแล้วก็เซคบคนชั่วเป็นมิตรคบเพื่อนเลวๆอ่ะเพื่อนเลวๆเป็นแบบไหน เราก็จะรู้ อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าเพื่อนแบบไหนที่ทำให้เราเสียหายชื่อเสียง เพื่อนแบบไหนที่ทำให้เราเสียหายสมบัติเนาะทั้งสี่อย่างนี้เป็นอบายมุข เนาะเป็นทางเสื่อมไม่สมควรที่จะเข้าใกล้หรือ ไม่สมควรที่จะปฏิบัติให้เกิดขึ้นไม่ไม่สมควรให้มีอยู่ในจิตเลยก็ว่าได้เนาะ อะไรที่มันพอดีมันก็พอดีนะอะไรที่มันล้นมันก็มันก็ใช้ไม่ได้เนาะมันก็ดูไม่งาม คิดเอา อบายมุขสี่